สำหรับแนวทางหุ้นสามรัฐนะครับ ตอนนี้ก็หาวิธีหาแนวทางที่จะเจาะให้เหลืออย่างน้อยเก้าหางนะครับ นี้วางไว้เมื่อตอน ทุ่มกว่าๆนะครับ วางเลขไว้เมื่อตอนทุ่มกว่าๆ ก็ใช้สูตรเดียวกันกับฮานอยนี่แหละครับ ที่คำนวณได้จากสูตรนะครับ มาดูกันครับว่าเข้ากี่ตัวนะฮะ รัสเซียออก ห้าหกเจ็ด ล่าง ห้าเก้า นะครับ อังกฤษออก สี่เจ็ดสอง ล่าง เจ็ดศูนย์ เยอรมันออก เก้าหกสี่ ล่าง แปดเจ็ด ใน สิบเก้า หางนะครับ มาทั้งหมด ห้า หาง ก็ถือว่าโอเคครับ ขอเวลาอีก สองถึงสาม วันครับ ให้ชัวร์ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้แทงนะครับสำหรับ แนวทางหุ้นสามรัฐนะครับ ก็จะมีรัสเซียเยอรมันอังกฤษนะครับ รับรองได้ปังแน่นอนครับ เพราะว่า แนวทางการล็อกเลข ไม่มีแน่นอนครับ หวยหุ้นไม่มีทางล็อกนะครับ เพราะว่าการล็อกหุ้นคือการฆ่าตัวตายในตลาดหุ้นนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์ของแต่ละประเทศนะครับ นะครับ เอฟ ซี อดใจรอครับ สองถึงสาม วันครับ ได้แทงแน่นอนครับ หวยหุ้น รวมถึงหุ้นจีน หุ้น นิเคอิ หุ้นห่างเสงด้วยนะครับ ห้างเสงด้วยนะครับ อดใจรอครับ ปลายสัปดาห์นี้ผมจะวางให้แทงครับ รวยๆปังๆครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับที่ติดตามที่รับชม ไว้พบกับแนวทางฮานอยกันต่อนะครับ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ